วันนี้อยู่กันที่บทที่ สิบห้า ค่ะ เป็นบทสุดท้ายของหนังสือ Standard Course ในระดับ HSK หนึ่ง นะคะ มาดูหัวข้อกันค่ะ我是坐飞机来的我是坐飞机来的แปลว่า ฉันนั่งเครื่องบินมา ตรงนี้มีไวยากรณ์ค่ะ ไวยากรณ์ก็คือ是จุดจุดจุด的อ่า是จุดจุดจุด的โอเคไหมคะ是จุดจุดจุด的ตรงนี้เป็นเพียงการเน้นย้ำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว โอเคไหม เน้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาแล้ว โดยที่สามารถเน้นเวลาสถานที่หรือวิธีการก็ได้ ซึ่งในประโยคนี้ก็คือการเน้นวิธีการค่ะ วิธีการก็คือนั่งเครื่องบินมา โอเคไหม ฉันนั่งเครื่องบินมา เวลาแปลเราสามารถไม่แปลคำว่าชื่อจุดๆๆ的ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีชื่อแต่ไม่มีเตอแสดงว่าชื่อตัวนี้เป็นคำกริยาแล้วค่ะ จำเป็นต้องแปลนะคะ ซึ่งปกติคำว่าชื่อแปลได้สามความหมายก็คือเป็นคือใช่ โดยในบทนี้คำว่าชื่อทั้งหมดเราจะใส่คำว่าคือเอาไว้ แต่เวลาแปลเราไม่ต้องแปลก็ได้นะคะ เพราะมันเป็นเพียงแค่การเน้นย้ำค่ะ แค่ด้วยความที่คำว่าชื่อเนี่ยปกติใช้บ่อยค่ะ เราซื้อก็เลยอยากเขียนเอาไว้เพื่อให้เราจำได้เรื่อยๆ จำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหม ไปค่ะ ไปดูกันในส่วนของด้านล่างบทสนทนาค่ะ คำที่หนึ่ง 飞机飞机แปลว่าเครื่องบินค่ะ สองค่ะ 出租车出租车แปลว่ารถแท็กซี่ สาม 大学大学แปลว่ามหาวิทยาลัยค่ะ คำที่สี่ด้านล่างค่ะ 饭店饭店ก็คือร้านอาหาร คำที่ห้า 听听แปลว่าฟังค่ะ และคำที่หก开车开车แปลว่าขับรถค่ะ ต่อไปเป็นในส่วนของบทสนทนา บทสนทนาที่หนึ่งมีคำศัพท์สามคำค่ะ คำที่หนึ่ง认识认识แปลว่ารู้จัก สองค่ะเหนียนเหนียนแปลว่าปีค่ะ สามคือ大学大学แปลว่ามหาวิทยาลัย โอเค มาดูในส่วนของบทสนทนาค่ะ A ค่ะถามว่า你和李小姐是什么时候认识的？你和李小姐是什么时候认识的？ก็คือคุณกับคุณหลี่ ซึ่งคุณหลี่ตรงนี้ต้องเป็นผู้หญิงนะคะ หรือจะแปลอีกอย่างว่าคุณผู้หญิงหลี่ก็ได้ค่ะ เพื่อเราไม่ลืมว่าเสียวเจียคำนี้ต้องใช้กับผู้หญิง อ่ะเราซื้อแปลใหม่ก็ได้ค่ะ เป็นคุณกับคุณผู้หญิงหลี่ รู้จักกันเมื่อไหร่ สังเกตไหมคะ มีคำว่าชื่อจุดๆๆเตอเราซื้อก็ไม่แปลนะ ไม่แปลคำว่าคือนะคะ ก็คือแค่แปลว่ารู้จักกันเมื่อไหร่แค่นี้เลยนะ B ค่ะบอกว่า我们是二零一一年九月认识的。
我们是二零一一年九月认识的แปลว่า พวกเรารู้จักกันเดือนกันยายนปี สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง A ค่ะบอกว่า你们在哪儿认识的你们在哪儿认识的แปลว่า พวกคุณรู้จักกันที่ไหน ต่อมาค่ะ B บอกว่า我们是在大学认识的他是我大学同学我们是在大学认识的他是我大学同学แปลว่า พวกเรารู้จักกันที่โรงเรียน เขาคือเพื่อนร่วมชั้นตอนอยู่มหาลัยของฉัน โอเคไหมคะ สังเกตไหมในทุกๆข้อทุกประโยค ถ้ามีชื่อจุดๆๆเตอะเราชื่อไม่แปลหมดเลยนะคะ โอเคไปค่ะ ต่อกันที่บทสนทนาที่สองค่ะ บทสนทนาที่สองคำศัพท์ค่ะ คำที่สี่ 饭店饭店แปลว่าร้านอาหาร คำที่ห้า 出租车出租车แปลว่ารถแท็กซี่ค่ะ และคำที่หก 一起一起แปลว่าด้วยกันค่ะ ดูกันที่บทสนทนาค่ะ A ค่ะ ถามว่า你们是怎么来饭店的你们是怎么来饭店的แปลว่า พวกคุณมาร้านอาหารกันยังไง B บอกว่า我们是坐出租车来的我们是坐出租车来的แปลว่า พวกเรานั่งรถแท็กซี่มา A ค่ะ ถามอีกว่าหลี่先生呢หลี่先生呢ก็คือ คุณหลี่ล่ะ หรือคุณผู้ชายหลี่ล่ะ B บอกว่า他是和朋友一起开车来的他是和朋友一起开车来的แปลว่า เขาขับรถมาด้วยกันกับเพื่อน จบไปแล้วสำหรับบทสนทนาที่สองค่ะ ต่อกันที่บทสนทนาที่สาม คำศัพท์ค่ะ คำที่เจ็ด เกาชิ่ง เกาชิ่ง แปลว่าดีใจ คำที่แปด ทิ้ง ทิ้ง แปลว่าฟัง คำที่เก้าค่ะ เฟจี เฟจี แปลว่าเครื่องบินค่ะ ต่อไปเป็นบทสนทนาค่ะ A ค่ะ พูดว่า很高兴认识您，李小姐。很高兴认识您，李小姐แปลว่า ดีใจมากที่ได้รู้จักกับท่าน คุณผู้หญิงหลี่คำว่า很高兴认识您ตรงนี้ แปลรวมกันก็ได้นะคะ แปลว่ายินดีที่ได้รู้จักค่ะ ต่อมาค่ะ B บอกว่า认识你我也很高兴认识你我也很高兴แปลว่า รู้จักกับคุณฉันก็ดีใจมาก เช่นกันแย่ค่ะ แปลว่าก็ด้วยหรือก็เช่นกันยังจำได้ไหมคะ หรือทั้งประโยคนี้เราจะแปลให้ง่ายขึ้นก็คือ ฉันก็ยินดีที่ได้รู้จักคุณเช่นกัน โอเคไหมคะ A ค่ะ บอกว่า听张先生说您是坐飞机来北京的。听张先生说，您是坐飞机来北京的。แปลว่า ได้ยิน คุณผู้ชายจาง บอกว่า ท่านนั่งเครื่องบินมาปักกิ่ง มาดูคำว่าทิ้งค่ะ ทิ้งเมื่อกี้ตรงคำศัพท์ข้อที่แปดเราซื้อแปลว่าฟังใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเอาตรงนี้มาแปลว่าฟังคุณจางเซียเซิงบอกมันรู้สึกแปลกไปนิดนึง เราซื้อก็เลยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนเป็นคำว่าได้ยินว่าคุณจางบอกว่า คำว่าชัวก็เหมือนกัน ก่อนหน้านี้เราซื้อเคยแปลแปลว่าพูด แต่ถ้าเกิดแปลว่าพูด มันก็รู้สึกว่าประโยคนี้ฟังแล้วมันยังไม่ค่อย smooth เท่าที่ควร ดังนั้นเราซื้อก็เปลี่ยนเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนเป็นคำว่าบอกนะคะ คำว่าชัวเลยแปลว่าบอกนะในที่นี้ ต่อมาค่ะ B ค่ะ บอกว่า是的是的แปลว่าใช่ค่ะ ตรงนี้ไม่มีคำแปลใส่เองเนาะ是的แปลว่าใช่ค่ะ โอเคไหม สังเกตมันไม่ได้หมายถึงชื่อจุดๆๆเตอะนะคะ ตรงกลางไม่มีคำหรือมีประโยคอื่นมาคั่นกลางดังนั้น ถ้าอยู่ติดกันแบบนี้คำหลักคือคำว่าชื่อค่ะ คำว่าเตอะเป็นแค่การเน้นย้ำ ดังนั้นชื่อเมื่อกี้เราซื้อบอกไปแล้วว่าแปลได้สามความหมายคือเป็นคือใช่ ในที่นี้ถ้าอยู่โดดๆแบบนี้ให้แปลว่าใช่ค่ะ เป็นการตอบรับ แล้วคำว่าเตอะก็แค่เป็นการเน้นย้ำคำว่าใช่นั่นเองค่ะ โอเคไหมชื่อเตอะก็คือแค่แปลว่าใช่ค่ะ ใช่ครับ โอเคไหมคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับ เอส เค หนึ่ง ดีใจกับทุกคนด้วยนะคะ ที่สามารถเรียนจบไปแล้ว ครั้งหน้าเรามาเจอกันใน เอส เค สอง นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะลงเพิ่มในทุกวันศุกร์เว้นศุกร์นะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษาจีน ให้เขาเก่งภาษาจีนไปด้วยกันกับเรานะคะ